สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจพัดผ้ารวยเนาะค่ะเนาะช่องเจพัดผ้ารวยแล้วก็ช่องบ่าวเส Channel เด้อค่ะ ถ้าผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อค่ะท่านผู้ชมเพื่อเป็นกำลังแรงใจแก่เจพัดแล้วก็บ่าวเสเนาะค่ะเนาะ ค่ะมื้อนี้เนาะค่ะเจพัดก็จะมามีแนวทางของปู่เจ็ดสองเนาะค่ะเอามาฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะเนาะ เป็นสูตรคำนวณแม่นๆของปู่เจ็ดสองเด้อค่ะท่านผู้ชม เพิ่นก็ส่งมาให้สามงวดวันที่สิบหกเด้อค่ะเด้อวันที่สิบหกเดือนหกพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า สิบหกมิถุนาสองพันห้าร้อยหกสิบห้าสูตรคิดสูตรคำนวณของปู่เจ็ดสองหรือว่าปู่หมักแข่งใหญ่เนาะค่ะเนาะที่เพิ่นก็ได้ส่งทางไลน์มาให้เจพัดเพราะว่าเจพัดบ่ได้เดินทางไปเนาะค่ะ มานี่ ก่อนจะไปรับชมรับฟังกะ ให้พ่อแม่พี่น้องใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะท่านผู้ชมตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางเด้อค่ะทางช่องเป็นมานำเสนอให้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อเลือกหาฉลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะเนาะเลือกซื้อเลือกหาฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ บัดนี้เฮาก็ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะท่านผู้ชมเฮาก็มาเบิ่งเลยว่าสูตรปู่เจ็ดสองหรือว่าปู่หมักแข็งใหญ่นี่ เพิ่นจะมีแนวทางตัวเลขแบบใดเนาะค่ะเนาะจะตรงจิตตรงใจเฮาบ่ก็ มาเบิ่งมา ชมไปนำกันเด้อค่ะท่านผู้ชม ชมเพื่อเป็นการบันเทิงก็ได้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ สำหรับสูตรหนึ่งปูเด้อค่ะเด้อสูตรหนึ่งนี่ปูเพิ่นให้ศูนย์กับเก้า สูตรหนึ่งศูนย์กับเก้าสูตรสอง หกกับสี่ สูตรสามสองกับสาม สูตรหนึ่งศูนย์กับเก้าสูตรสองหกกับสี่สูตรสามนี่สองกับสามปู่เพิ่นก็บอกเน้นย้ำตลอดเนาะค่ะว่าเพิ่นจะเน้นที่สูตรหนึ่งแล้วก็สูตรสาม สูตรสองนี่ปู่ว่ามันเป็นองค์ประกอบหรือตัวประกอบเนาะค่ะเนาะ สูตรสองแต่ปู่เพิ่นจะเน้นสูตรหนึ่งกับสูตรสามมันจะมานำกันประจำแล้วโตผู้ใดหาเลขวิ่งของปู่เจ็ดสองก็จะตรงอยู่หัวมุมเด้อค่ะสูตรหนึ่งหัวมุม มันจะมา บ่ค่อยพลาดเด้อค่ะจะมาตลอด คือเลขเก้าเนาะค่ะงวดที่แล้วปู่ก็ให้เลขเก้า งวดที่แล้วเนาะค่ะท่านผู้ชมก็ปู่ก็ให้เลขเก้าแต่ว่าปู่ก็จับให้ก็ปรากฏว่ามันออกเก้าหกก็ถือว่าก็ก็ เลขปู่ก็เข้าอยู่เด้อค่ะท่านผู้ชม คือเลขล่างจังซี่ปู่เพิ่นก็ให้งวดที่แล้วเด้อค่ะนี่เฮาเว้ากันงวดงวดที่ผ่านมา เลขล่างปู่เจ็ดสองนี่เพิ่นให้เจ็ดศูนย์กับสอง ปู่เพิ่นก็บอกให้ สลับเนาะค่ะจับใส่เอาเฮามักตัวใดจังซี่นะแต่ว่าปู่เพิ่นจับจับศูนย์ใส่หลักเจ็ดงวดวันงวดที่แล้วเนาะค่ะเนาะงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนนั่น ปู่เพิ่นจับศูนย์ใส่เจ็ดแต่ว่ามันมีศูนย์มีเจ็ดมีสองเด้อค่ะงวดที่แล้วอันนี้เฮาย้อนให้ฟังเนาะค่ะเนาะให้เฮาก็ต้องย้อนไปว่า อ่า ทางเดินทางเดินของตัวเลขของสูตรแต่ละสูตรนี้มันจะเดินมาแบบใดมันมักก็จะเดินไปแบบนั้นเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดติดตามมาเป็นประจำจังซี่เพิ่นจับจุดใดเพิ่นก็จะมีโชคเด้อค่ะท่านผู้ชมถ้าเฮาจะเบิ่งแต่ตัวเพิ่นจับให้หรือว่าเฮาจะบ่บ่รายละเอียดนี่มันก็จะพลาดเด้อค่ะ สำหรับเจพัดถูกนี่หนึ่งสูตรเจ้าของ ก็บ่ได้ว่าเจ้าของอันนี้เด้อค่ะสูตรเจ้าของนำเจพัดก็จะมาเบิ่งใส่กับสูตรปู่นำเด้อค่ะ เจพัดก็จะเบิ่งเออปู่เพิ่นได้ตรงกันบ่ คันตรงกันจัดค่ะเจพัดก็คิดส่ำนั้นเนาะค่ะเนาะเฮาก็ก็บ่ได้นั่นเพราะว่าครูบาอาจารย์เพิ่นก็เก่งคือกันเนาะค่ะเนาะเฮาก็เพิ่งมาใหม่เฮาก็ เออเฮาก็บ่แม่นว่ามั่นใจของเจ้าของเด้อค่ะก็มั่นใจอยู่ระดับระดับหนึ่งแต่ว่าเจพัดก็ต้อง เจพัดลงให้ก่อนเพราะว่าเจพัดใหม่เนาะค่ะก็ลงให้ก่อน ย่านก็ว่าเอาเลขผู้นั้นผู้นี้มาเจพัดก็ลงเลขออกแล้วก็ลงเลยปล่อยเลยแต่ว่าบัดนี้เจพัดก็มาลุ้นต่อว่า เลข จะมาจะมาตรงกันบ่จังซี่เนาะค่ะคือขันมาตรงนี่เจพัดก็จะโอ้ดีใจคือพ่อปานถูกแล้ว อันนี้เว้าความรู้สึกให้ฟังเนาะค่ะเนาะ เฮาให้ย้อนรอยกันนิดนึง ย้อนรอยว่า สูตรของเพิ่นมันมาแบบนี้แบบนี้เด้อค่ะ บัดนี้ล่างนี่ปู่เพิ่นให้งวดนี้เนาะค่ะเนาะงวดวันที่สิบหก งวดวันที่สิบหก มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าสูตรคิดสูตรคำนวณแม่นยำของปู่เจ็ดสองเนาะค่ะเนาะ ล่างปู่ให้เก้ากับศูนย์กับสามเด้อค่ะงวดนี้ เก้า ศูนย์แล้วก็สาม สามตัวนี้เนาะค่ะแต่ปู่เพิ่นจับให้ศูนย์สามกับเก้าสามเนาะค่ะเนาะ ปู่เพิ่นจับให้ศูนย์สามกับเก้าสามแต่ถ้าท่านผู้ชมบ่มัก ถ้าผู้ถ้าถ้าท่านผู้ชมมักศูนย์เก้าจังสี่ก็จับได้เนาะค่ะเนาะ ศูนย์เก้าจังสี่จับได้คือกันเด้อค่ะท่านผู้ชม ก็สิเป็นประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ บัดนี้บัดนี้เฮาก็มาเบิ่งเนาะค่ะเบิ่งเบิ่งว่า นี่ปู่เพิ่นปู่เพิ่นมันก็เน้นเลขเก้า เก้าสาม เก้าศูนย์จังสี่ก็ได้เนาะค่ะเนาะ นี่ก็เป็นชุดตัวเลขชุดตัวล่างเด้อค่ะสำหรับเลขล่างปู่เจ็ดสอง บัดนี้เฮามาเบิ่งชุดบนเนาะค่ะเนาะ ชุดบนของปู่เจ็ดสอง ชุดบนปู่เจ็ดสองก็จะปู่เพิ่นสิจับเป็นเลขสาม โต มาสามชุดเด้อค่ะเด้อเลขสามโตสามชุดก็จะมี หกเอ้ยขอโทษขออภัยค่ะมีสี่หกศูนย์ เลขบนเด้อค่ะเด้อ สี่หกศูนย์ ชุดหนึ่งเนาะค่ะเนาะชุดที่สองก็มีหกสี่สองเนาะค่ะเนาะหกสี่สองตัวกันปู่ก็จะให้ที่ห้าเก้าเจ็ดเด้อค่ะเด้อตัวกันห้าเก้าเจ็ด บัดนี้ ถ้าจังเจพัดอันนี้บอกแนะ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 นำแนวทางเนาะค่ะ จังเจพัดตามปู่เจ็ดสองมานี่ก็โดนแล้วเลขปู่นี่ถ้าบ่ตรงบ่นี่นี่บางที่ก็ตัดตัดออกอยู่เลยค่ะสองตัวบางที่ก็ออกท้ายบางที่ก็จะสลับเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าถ้าท่านผู้ชมแบบว่า หกศูนย์กับสี่สองนี่หรือว่าผู้ใดจะมัก หกสองสองหกจังสี่เฮาก็สลับได้เด้อค่ะศูนย์สี่สี่ศูนย์จังสี่ก็สลับได้คือกันเนาะค่ะเนาะก็สลับได้คือกันหรือว่าจะเป็นสี่หกหกสี่ แต่ว่าที่น่าสังเกตก็น่าจะเป็นสี่หกหกสี่เนาะค่ะ ที่เจพัดเป็นเตเตตา ก็บ่รู้คือกันมันคือเตตามันคือมีหลายหม่องแต่จังสี่ที่ว่ามันเข้ากันเอ๊ะมันปู่เพิ่น ปู่เพิ่นใบ้อิหยังบ่น้อจังสี่เจพัดก็สิคิดแล้วเด้นี่เลขหกสี่สี่หกนี่อันนี้เป็น อันนี้เป็น สำหรับ เจพัดวิเคราะห์เนาะค่ะเนาะวิเคราะห์ว่าปู่เพิ่นจะเพิ่นจะใบ้ๆในนี่เนาะค่ะเนาะบางทีเพิ่นก็จะบ่บอกตรงๆปานใดก็จะมีใบ้ๆอยู่ในนี่ แต่ว่าโตกันปู่นี่เลขบนนี่ห้าเก้าเจ็ดนี่เจพัดมักเด้อค่ะมักโตกัน มักโตกันที่เจ็ดเก้า เจพัดมักเจ็ดเก้างวดนี้ มักโตกันที่เจ็ดเก้า เจ็ดเก้ากับห้าเก้า นี่เนาะค่ะเลขตัวกันกับหกสองแต่ว่าหกสี่สี่หกเจพัดบ่มักแต่ว่าเจพัดก็ว่ามันแปลกๆอยู่ ปู่เพิ่นใบ้ให้บ่ก็บ่จักหกสี่สี่หก สำหรับเลขบนเด้อค่ะเด้อเลขบน อันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์ของเจพัดเนาะค่ะ แต่ว่าถ้าผู้ใดชื่นชอบในตัวนี้ค่ะในตัวเลขหก หกตัว ตัวเลขหกตัวศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สามนี่ท่านผู้ชมถ้าชอบที่ว่านอกเหนือจากที่ผู้เปิ้นจับให้ ท่านผู้ชมก็สามารถจับเอาเองในนี่ก็ได้คือกันเด้อค่ะท่านผู้ชม จับเอาในนี่ท่านผู้ชมก็เน้นที่สูตรหนึ่งกับสูตรสามเพราะว่ามันจะเข้าประจำคือสูตรหนึ่งกับสูตรสามแล้วเราก็จับสลับเฮาสลับเฮาจับใส่ตัวที่เฮาชอบก็อาจจะมีโชคเนาะค่ะเจพัดก็ใส่วิธีนี้หลายครั้งก็มีโชคเด้อค่ะท่านผู้ชม ปู่เพิ่นจับมาถ้าเฮาบ่ชอบเฮาก็จับจับเอาในนี่ล่ะค่ะ ก็บ่พลาดบ่น่าจะพลาดเนาะค่ะเนาะ ถึงงวดที่แล้วก็ก็ถือว่าเข้าเด้อค่ะปู่เพิ่นก็บอกให้จับเอา ให้สลับกันเอาบางทีมันก็จับคู่คันจับมาทุกคู่จังซี่มันก็หลายโตเนาะค่ะ การให้ให้เลขให้หวยนี่เจพัดก็เข้าใจปู่อยู่ คือเจพัดก็คือกันเวลาให้จังซี่บางทีมัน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 มีตัวเลขงามๆหลายตัวจังซี่เฮาจำเป็นต้องตัดเด้ค่ะจำเป็นต้องต้องเลือก บางทีก็เลือกผิดเลือกถูกเนาะค่ะเนาะ ก็บ่มีผู้ใดรู้ว่าเลขจะออกตัวใดเนาะค่ะท่านผู้ชมก็นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะเฮาก็เบิ่งเป็นเบิ่งแบบมีสติเนาะค่ะเนาะเบิ่งแบบใส่สติ แบบว่ามีสติว่าเออเป็นแนวทางถ้าเฮาบ่ชื่นบ่ชอบเฮาก็ผ่านเนาะค่ะเนาะถ้าผู้ใดชอบก็ตามบ่ชอบก็ผ่านเนาะค่ะเนาะชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อค่ะท่านผู้ชมก็บ่มีหยังหลายเนาะค่ะเนาะก็เป็นแนวทางสำหรับสูตรคำนวณแม่นๆนะคะแต่ว่าเจพัดว่าเพิ่นแม่นเด้อค่ะ สูตรปู่เจ็ดสองค่ะสำหรับคลิปนี้เจพัดก็ขอให้ท่านผู้ชม มีแต่โชคแต่ลาภเนาะค่ะเนาะซื้อตัวใดออกตัวนั้นล่ะค่ะซื้อตัวใดออกตัวนั้นอ่าให้ขอให้ท่านผู้ชมถูกรางวัลที่หนึ่งถูกรางวัลใหญ่ๆเด้อค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ